ไปนะคะก็เป็นภาพเมื่อวานนะคะ ที่ผู้ช่วยไปถ่ายนะคะ ก็จะเริ่มแล้วนะคะ ก็จะมีการเทดินไปถึง แต่ยังไม่ถึงองค์ปู่นะคะ ต้องรอดูต่อไปนะคะทุกคนเพราะว่าถ่ายได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าอีกเยอะนะคะ อีกหลายจุดอีก 3-4 จุดนะคะ กว่าจะถึง
ตอนนี้นะคะก็ อยู่กับผู้ช่วยนะคะ ก็วันนี้นะคะฝนตก ตั้งแต่ประมาณตี 2ตี 3นะคะ จน เช้านะคะ แล้วก็ กว่าจะหยุดก็ประมาณ บ่าย 3นะคะทุกคนเดี๋ยว ผู้ช่วยก็จะ พาไปดูหน้าองค์ปู่ตอน เวลา 1 ทุ่มนะทุกคน แล้วก็มีย่าคำใสนะคะอยู่ ร้านน้ำแข็งอยู่ร้านเสื้อผ้านะคะ ก็ ปิดกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะพาไปเดินที่โดมนะทุกคน 1 ทุ่มนะคะ 1 ทุ่มครึ่งตอนนี้นะคะทุกคน บรรยากาศ ตอน 1 ทุ่มนะคะ สวยงดงามนะคะ นี่อย่างที่ ผู้ช่วยบอกนะคะ พระเนตรสีแดงนะคะ นี่นะคะ สวยงดงามนะคะ เหมือนท่านมีชีวิตเลยเนาะทุกคน ดูไปดูมาเหมือนท่านมีชีวิตเนาะ มัน พญานาคนะคะ มีสีตระกูลนะคะ ก็จะมี วิรูปักษ์เอราปักษ์ฉัพพยาปุตตะและกันหาโคตมะนะคะ พญานาคสีตระกูลนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีเขียว สีรุ้ง แล้วก็สีดำนะคะ ทุกคน ก็จะมี สองสีนะคะ กล่องพระนาภีสีเหลือง ดวงมณีสีเหลืองอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ แล้วแต่ บุคคลจะเข้าใจนะคะ ตามนี้นะคะทุกคน ดูเหมือนท่านมีชีวิตนะทุกคนมาลองดูองค์นี้นะคะ ดูไปดูมาเหมือนท่านมีชีวิตนะคะ ก็จะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะครบรอบของท่านแล้วนะคะ ทุกคนก็ มานะคะ วันที่ 9 วันที่ 10 ธันวานะคะ ก็มาฉลองงานบวงสรวงปู่ปาริจิตนาคราช บ้านกุดเรือบ้านกุดเรือคำเขาเรียกบ้านกุดเรือคำเนาะแต่ว่า อันนี้นะคะเรียก นาลุงช่างป้าสวนผักนะคะหรือว่านาลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็ วันที่ 9 วันที่ 10เนาะก็จะมีงานนะคะ ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็
ผู้ช่วยเจอตัวอะไรดิโอ้โหทำไมมันนอนทำไมถึงมันเดินแบบนี้ล่ะ <laughs> ทำไมเดินแบบนี้โอ้สงสัยน่าจะอ้วนเกินไปทุกคน มันมาได้ไงเนี่ย ดูดูดูโอ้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  <laughs> ทำไมโนเองกิ้งแบบนี้อ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็ วันที่ 9 วันที่ 10 นะคะ ก็จะมีงานบวงสรวงปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ อาจจะ เป็นยังไง หรือว่ายังไงก็ติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ บรรยากาศของ เวลาทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มืดนะคะ แต่เราก็ใช้แสงทุกคนใช้แสงนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นการ ตั้งบายสีนะคะ ชุดละ 100 บาทนะคะ ก็จะมีธูปนะคะ ธูปให้แม่แม่ FC ที่มานะคะ ได้ไหว้กราบไหว้ขอพรนะคะ ก็ บางช่วงบางตอนอาจจะแบบมียูทูบเบอร์เรานะคะ ได้นำพาสวดนะคะคาถานะคะทุกคน ส่วนทางบริเวณนั้นนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ของลุงพลป้าแตนนะคะ ใครที่ วัน <coughs> FC แจกบ้างมี หรือไม่ก็อาจจะ มีวัยรุ่นไปซื้อของนะคะ ทุกคนไปซื้อกินคาปูชิโน่อะไรชาเขียวลิ้นจี่โซดาอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน ก็แล้วแต่วัยรุ่นเขานะเรา ก็วัยรุ่นเหมือนกันทุกคน
นั้นเข้าไปช่องใครสักคนหนึ่งแล้วไปเจอน้องเฟิร์นก็ ทักน้องเฟิร์นบอกว่าเออน้องเฟิร์นนี่ เป็นลูกแม่แอนใช่ไหมเออใช่ค่ะแต่แล้วก็มีคนทักน้องเขาเต็มเลย น้องเฟิร์นบอก เย่ดังแล้ว